สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็มาพบกับพยัญชนะของภาษาจีนอีกสี่ตัวกันนะคะ นั่นก็คือตัวเตอ เทอ เนอ เลือค่ะ เดี๋ยวเราจะมาฟังเสียงของทั้งสี่ตัวชัดๆอีกรอบหนึ่งนะคะ ตัวที่หนึ่ง ตัวที่หนึ่งนะคะ เคลียร์กัน ตัวที่หนึ่งนั่นก็คือ เตือ เตือ ตัวที่สอง เธอ เธอ ตัวที่สามนะคะ เนอ เนอ ตัวที่สี่ เลือ เลือ เดี๋ยวเราจะมาอ่านพร้อมกันทั้งสี่ตัวอีกรอบนึงนะคะ จะอ่านว่า เตอ เธอ เนอ เลอ อีกรอบนึงนะคะ เตอ เธอ เนอ เลอ